ตื้อดื้อสวัสดีค่ะ พูดดังไม่ได้นะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่บขสขอนแก่น
บขสขอนแก่น
เราจะไปไหนกันคะ
กลับบ้านกันค่ะ
พิษณุโลกค่ะทุกคน ก็ใช้ชีวิตสองคน วันนี้เดี๋ยวมาตามติดนะคะ ว่าสองคนนี้จะ
จะหลงหรือจะถึงบ้านนะ
<laughs> จะรอดไหมพิษณุโลกเนี่ยไปสองคนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้ว
เจ็ดโมงเก้านาที
แต่รถขายตั๋วของหนูเป็นอีสานทัวร์ใช่ไหมคะ มาประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะทุกคน
ไม่ค่ะ บอกเขาไป
จริงๆรถที่หนูแบบที่จะขึ้นกันตั้งใจจะขึ้นกันอะมันออกหกโมง
สิบห้า
แต่หนู
หนูมา สิบโมงครึ่งเจหกโมงครึ่งค่ะ
หนูลงรถเอ้ยลงรถมาปุ๊บ รถทัวร์ออกแล้วค่ะ <laughs> ไม่ทันก็เลยหาเป็นอีสานทัวร์แทนนะคะ ก็เก้าโมงครึ่งนะคะ
พิดลูกไปเลยนะ ไม่ต้องต่อสองตัว
ใช่ไปสายตรงเลย ตอนนี้อยู่อะไรวะ
ร้านสะดวก ซื้อ
Family Mart นะคะทุกคน เดี๋ยวมาหาซื้อของนะคะ นั่งรอยาวๆ อืมนะจ๊ะ ตอนนี้หนูก็รอรถออกอยู่นะคะทุกคน ซึ่งหนูกับอองฟองจะหลับแล้วค่ะ
ดูเวลาตอนนี้นะคะ
แปดโมงสิบสี่นะคะ จับกล้องไปรถมายังจะหลับแล้วนะเออยังค้างง่วงแล้วนะ
เออ ก็ยังค่ะ
รถรถอะไรวะ
รถมายังคะจะหลับแล้วนะ
รถมายังจะหลับแล้วนะ
ช่างมัน
โอเค
รู้ขึ้นแหล่เหรอวะกะแหล่คือเขาเอา
เล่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 
เล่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 
พาไปชม
เล่เล่ติดบุหรี่อะ
แล้วก็จะถ่ายอีกทีน่าจะตอนขึ้นรถนะคะ เพราะว่ามันง่วงมากแล้วก็สายไปภาคเหนือเยอะมากเลยนะคะนั่งรออยู่ข้างหลังเยอะมากติดลิขสิทธิ์ค่ะเขาไปฟ้อง เดี๋ยวเจอกันบนรถนะคะทุกคนขอนแก่นลมแรงมากทุกคนค่ะ ก็รถมาเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมข้างหลังเราอีสานทัวร์นะคะอองตองดูสิแล้วหนูไม่มีเก้าอี้นั่งค่ะ คนผ่านไปผ่านมาก็คือมองอองฟองค่ะ นอกจากมองการแต่งตัวของหนูแล้ว มองอองฟองนั่งเก้าอี้เป็นไร ตั้งแคมป์เลยไหม
มาเดินป่าค่ะมาเที่ยวป่ามาเดินเขา
ลมแรงมาก เหมือนขอนแก่นจะพายุเข้าใช่ไหมทุกคนวันนี้วันที่แปดนะคะ พายุเข้า แล้วก็หนีพายุไปอยู่บนดอย สรุปบนดอยตกหนักยิ่งกว่านี้
วันนี้เราจะมาลุ้นว่าเราจะได้กลับบ้านหรือจะได้ไปขายปลาต่อ
ใช่ อุ๊ย บอก spoil ทำไม เป็นไร เพราะว่าจะทำสองคลิป ที่แบบว่าขายปลากับแม่อองฟอง
เอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่ค่ะ หนึ่งสองสามออกไป ไม่อาจตัดเอา
แล้วเป็นอะไรทำไมหน้าดำจังเนี่ย
แต่งเอานี่ไงพวกผม ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรปิดคลิปค่ะ บรรยากาศนะคะขอนแก่น ลมแรงมากค่ะ จะขึ้นรถแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะรถจะออกแล้ว ตอนนี้แบตโทรศัพท์ก็หมด หมดแม่ power bank เซเว่นหมด
หมด มันหมด
เออน้องแม่นะ
ก็มาบอกเขากระจอกวะ
<laughs>
ให้เลย
มันผิดที่ใครวะเนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะพี่พี่ค่ะ นั่งกับอ้าว อุ้ยตรงนี้ขาวอ่ะฟอง
เห็นแต่แขว คนก็บ่เห็น
ตอนนี้แบตอองฟองก็หมดโทรศัพท์หนูก็จะหมดคือตอนนี้
จะติดต่อใครได้
ไลฟ์โทรศัพท์นะคะ แม่ไม่มีผ้าห่มเหรอ
ไม่ไม่
ทำไมสิ่งที่กูคาดหวัง
หนูบอกแล้วไม่เชื่อ
แม่มันเจอ
บอกแล้ว
แม่บอกว่า
แม่ตอบแล้วค่ะ แม่ตอบว่ารถแม่มันเชย
หนูหนูไม่ได้กล่าวหาใครนะพี่พี่อย่าดราม่านะ
ว่าจะไม่เอ็นต้องเอ็นแล้วแหละปวดคอ อย่าเอ็นเยอะนะ มีคนนั่งเยอะ
รอรถออกนะคะตอนนี้บรรยากาศก็ฝนตกแล้ว มั้ง
ปล่อยๆค่ะ
กลับกล้องให้ค่ะ ลงแล้วกลับ หนีฝนที่ขอนแก่นไปพิษณุโลกกันค่ะทุกคน พี่ๆที่ขอนแก่นใครได้กินต้มอึ่งก็ถ่ายลงกลุ่มให้หนูดูหน่อยนะคะ จะไปคอมเมนต์เยอะ
พวกหนูจะหนีไปกินต้มอึ่งที่พิษโลก
ๆสรุปขอนแก่นได้กินก่อนเรา
กินเป็นข้าวแลงเลยไหม
อุ้ยแล้วค่ะกิน ขอโทษนะ น้ำอันนี้อร่อยมาก สปอนเข้าได้นะคะเพราะว่ากินบ่อยมาก
แอปเปิลเขียวอะไร
แต่แอปเปิลเขียวจะอร่อยมากอันนี้ก็ไปกิน มันเป็นน้ำเปล่าที่แบบเป็นกลิ่นแอปเปิล ขอบคุณค่ารถพี่อาหลางด้วยนะคะพี่รถเอยพี่อาหลางโอนมาห้าห้าร้อยคะแนน ค่ารถให้ตาหนูมารับหนูกลับบ้านนี่แหละขอบคุณนะคะ สนับสนุนมาได้ออนไลน์ได้นะคะ ไม่เป็น นี่ไงพี่เนย
ไม่เป็นไม่พี่หนู
เดี๋ยวหนูจะถ่ายบรรยากาศตอนนั่งรถให้ดูนะคะ อยากมีแฟนเป็นใน
โอ้ เต็ง
ตอนนี้รถก็ออกแล้วนะคะทุกคน กำลังออกนะคะ ออกจากขนส่งขอนแก่นนะคะ เสียง โอ้ย <coughs> หนูกับองฟองก็พากันไอนะคะทุกคน วันนี้ก็เจอแอร์บนรถอีกก็ยิ่งเร็วใหญ่เลย นี่ออกแล้ว เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวหนูจะอัปเดตให้ดูนะคะ เดี๋ยวก็ขอตัวนอนหลับไปบนรถก่อนนะคะทุกคน ง่วงมากๆเลย สวัสดีค่ะ มามาแล้วนะคะ เกือบไม่ได้ลงรถนะคะ เพราะว่าพากันหลับ <laughs> เอาตอนก็หลับลึกดูก็หลับไม่รู้เรื่องนะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่บนรถแม่น้องอองฟองแล้วนะคะ แม่มารอประมาณกี่ชั่วโมงเอ้ยครึ่งชั่วโมงได้ไหมแม่ เกือบเกือบนะคะ ประมาณนั้นแหละนะคะทุกคน เกือบชั่วโมง เกือบชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่า ติดต่อกันไม่ได้ โทรศัพท์ก็แบตหมด หนูก็ไม่มีเน็ตเล่นเน็ตไม่ได้นะคะทุกคนปาด นี่เอาไปทัวร์แม่สิ
แม่หนูไม่ชอบความก่อน
นี่ แม่
แม่หนูว่ามาเข่ากอง
ตอนนี้เรา ไม่บอกว่าเราจะไปไหน รอดูติดตามคลิปหน้านะคะทุกคน ว่าเราจะไปไหนกันมีเซอร์ไพรส์นะคะ
เฮ้ยแล้วแม่จะเอาเพื่อ มันมันเป็นคอนเทนต์เลย
จะเซ็นเซอร์ตื้อ คลิปเราจะสั้นแค่นี้เหรอ แม่เราบอกแล้วว่า สองคนที่เดินทาง
หลับตลอดทางเลยสิ
ทัวร์ คลิปสั้นนิดนึงนะคะคลิปการเดินทางกลับจากจังหวัดตอนนี้อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะทุกคน ใช่ไหมที่บ้านยังนี่พิษณุโลกไหมนี่
แม่บันยังผิดหรอวะ แม่
อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะหนูทันกับคุณดิกอยู่ กลับไปนครไทยกันนะคะ เอาเออมาแล้วเดี๋ยวมาพูด
เสียงตื่น
เดี๋ยวรอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับ การเดินทางคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ไม่รู้ว่าสั้นหรือยาวหรือว่าพอดีก็ เดี๋ยวหนูตัดต่อ <laughs> สวัสดีค่ะฝากช่องทางการติดตามน้องอองฟอง
หนูไม่มีหนูยังไม่ได้ทำ
เฟซบุ๊กก็ได้
เพราะว่ามันไม่มีแบบ
<coughs> กิติยาอะไร
กิติยาพร
กิติยาพร
ดวงวิวงศ์ภาษาอังกฤษ
กิติยาพรดวงวิวงศ์ ภาษาอังกฤษนะคะทุกคน หรือว่า เลื่อนดูในกลุ่มบ้านฮักเพชรลำเพลินได้
มีเยอะแยะนะคะ
เพราะว่าน้องแชร์ไปเยอะมากนะคะ
ไม่งั้นก็ในเฟซพี่สตางค์นะคะแท็กบ่อยมาก
ใช่ไม่งั้นทักมาหาหนูเลยสตางค์ฐิติกานต์ภาษาไทย ที่
หืม
บอกช่องทางการติดต่อน้องอองฟองให้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะฝากแม่แม่พี่พี่เสียงกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย